แรกๆก็ได้อยู่ประมาณ2-3 หมื่นแล้วก็ขยับขึ้นมาเรื่อย40,000 50,000 60,000ตอนนี้ประมาณ70,000กว่าบาท
โอ
กำไรนะกำไรนะ
้กำไรนะครับกำไร
ไม่ได้เกี่ยวทุนนะ
นี่ฮะคลิปนี้ครับ จะเอาใจคนที่อยากจะมีอาชีพเสริมหรืออาชีพหลักก็แล้วแต่ ถ้าใครมองหาอาชีพครับอาจจะมีเงินอยู่สักก้อนหนึ่งจะไปซื้อแฟรนไชส์อะไรก็แล้วแต่ครับ วันนี้ฮะผมอยากจะแนะนำอาชีพหนึ่งครับ ที่จะไม่มีวันตายเลยครับจะอยู่คู่กับโลกนี้ตราบนานเท่านานเลยตราบใดที่ยังมีแบตเตอรี่อยู่นะครับนั่นก็คือ อาชีพฟื้นฟูแบตเตอรี่ครับ ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับโอ้โหนั่งชิวๆเลย
เป็นไงมาไงโอ้นี่ชอบดีกับเสื้อเนี่ย
ฮะ
ชอบเสื้อ
เสื้อผมเหรอ
เขียนว่าตึง
เดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวให้ดูเสื้อผมก่อน นี่ฮะ
นี่มันเขียนว่าตึง
ทำไมชอบทำไมถึงชอบตึงอ่ะ
ชื่อเหมือนกันชื่อเล่น
อ้าวชื่อเล่นเหมือนกับผมเลยเนี่ย
นี่ปกติ
<laughs>
ต้องใส่ลายสก๊อตนี่ให้เกียรติหมอ
ให้เกียรติอ๋อโอเค
รู้ว่าหมอมาก็เลยเสื้อยืดเหมือนกันอ่ะมีอะไร
วันนี้จะขอชมหน่อยจะให้แนะนำอาชีพใหม่ผมโปรยไปแล้วล่ะว่าเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่ของพี่อ่ะสามารถทำให้เกิดอาชีพ จะช่วยเหลือผู้คนได้ยังไง
ถ้าดูในเฟซผมเนี่ยก็จะเห็นว่าผมได้เดินทางไปยังที่ต่างๆนะ
ครับ
วันนี้โชคดีเมื่อวานนี้เพิ่งจะลงมาจากสกลนครสายอีสานนะถ้าติดตามในเฟซตีแบตเตอรี่ก็จะเห็นว่าไปยังร้านลูกศิษย์ต่างๆไปสอนให้ถึงหน้างาน
สกลนคร อ่า อ่า
ในการประกอบอาชีพการประกอบอาชีพนี้ไม่ใช่ว่าซ่อมแบตอย่างเดียว
ครับ
เราต้องมีแบตใหม่ด้วย
อ่า
ก็เฮ้ยแบตใหม่ซื้อยังไงอะไรโอ้ไม่มีปัญญาครับอาจารย์ถ้าพวกเซลล์พวกอะไรใช่ไหม
อ่า
20-30 ลูกโอ้โหเป็นแสน
อ่า
ไม่การให้โอกาสการเริ่มต้นเนี่ย
อ่า
ไม่ใช่ว่าโอ้โหต้องมีเป็นเงินหลักแสนใช่ไหม
อืม
แบต4ลูกปิกอัพ R 2ลูก L 2ลูกรถเก๋ง2ลูก
อืม ขั้วซ้ายขั้วขวา
คือ ทั่วไปเนี่ย
อืม
มันไม่ได้เรียกว่าถ้าผ่านผู้แทนจำหน่ายอย่างเงี้ยมันเป็นหลัก30ลูก40ลูกอย่างนั้นคนจนๆเนี่ยไม่มีโอกาสได้เริ่มต้นนะ
อ่า
ไอ้พวกที่ปล่อย2ลูก4ลูกก็คือลูกศิษย์ที่เจริญเติบโตไปแล้วล่ะ อย่างเช่นที่นี่ก็เป็นต้น
เอาเนี่ย ที่จะให้มาให้ดูคือนี่ฮะลูกศิษย์ใช่ไหมเนี่ย
เล่าย้อนไปนิดนึงที่นี่เนี่ย
โอ้เนี่ยลานลูกศิษย์
สมัยก่อนนะติดฟิล์มรถยนต์
นั่นเหรอมั้งนั่งอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวนี้เลิกแล้วเพราะ
<laughs> เลิกแล้วเหรอ
หนึ่งการทำงานความยากความง่ายเวลา แล้วก็ผลตอบแทน
อ๋อ
จากแบต4ลูกนะ
ครับ
ทุกวันนี้
สบาย
แบต มีเป็นหลักร้อยลูก
เอา
เดี๋ยวเราถามเขาเองกัน
โอเคเดี๋
รายได้
ยวไปดูเลย พาผมไป
อะไรยังไงอ่ะเอาอ่ะ
เอานี่ก่อนเดี๋ยวจะดูว่า อันนี้ใช่ไหมอันนี้ชื่ออะไรบ้าง
นี่
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มานัท ร้านก็ชื่อมานัทกวิน
มันดัสสวินอ๋อชื่อมนัสเหรอ อ๋อครับ
ชื่อผู้บังเกิดเกล้า
ผู้บังเกิดเกล้า <laughs> ชื่อลูกชายครับเอาเนี่ยเอาตรงนี้อยู่ที่สุพรรณบุรีนะครับ
ชื่อลูกชาย วันนี้นี่อีกหนึ่งที่
อีกหนึ่งที่
ไม่ใช่มีที่นี่ที่เดียวนะแต่วันนี้หมอมาหาผมใช่ไหม
ที่ เครื่องของอาจารย์ติสามารถทำให้เกิดอาชีพ
ลองถาม ลองดูดิ หนึ่งเครื่องสองเครื่อง
โอ้โหเนี่ยเครื่องฮะ
นี่ตัว
นี่เครื่องฮะเดี๋ยวเอาขอชมเครื่องก่อนเอาพูดเรื่องเครื่องก่อน
ลองคิดดูว่า
อันนี้ครับ นี่เป็นเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่ครับ
นี่อันนี้ผมให้ชื่อรุ่นว่ารุ่นเชิญก๊อป
เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด ฮะอะไรนะ
รุ่นเชิญก๊อป
เชิญก๊อฟ
ถ้าอยากก๊อปก็
ทำไมใจดีจังเลย
ซื้อไปเลยฮะเชิญก๊อป
ฮะ
ถ้าอยากก๊อปก็ซื้อไปเลยไปก๊อปปี้เอา
ขนาดนั้นเลยเหรอ วันนี้ท้าทายมากนะ น่าจะมั่นใจมากครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดของอาจารย์ติครับติแบตเตอรี่ครับเนี่ย
วันนั้นไป
แบตเตอรี่ครับ 2 in 1
ยก วันนั้นไปที่ไหนวะ
ฮะ
ที่สกลนคร
นี่กำลังฟื้นฟูอยู่ใช่ไหม
สู้เหรอใช้นิ้วก้อยยก อันนี้ไม่ได้ฮะ
เอ้าโอ้โหหนักมาก
หมอลงมายกอยู่
โอ้โหเดี๋ยวเอาถือกล้องให้หน่อย
หนักมากครับ
ลองวิพากษ์วิจารณ์ดู
นี่ฮะรุ่นใหม่ล่าสุดครับรุ่นเชิญก๊อฟ โอ้ย
โอ้โห
หนักจริงว่ะ หนักมากเลย อย่างหนักเลยอะอย่างหนัก
ไม่ใช่หม้อแปลง
ไม่ใช่หม้อแปลงไม่ใช่วงจรเดิมๆอีกแล้ว
ก็เชิญก๊อฟไง
อันนี้
ว่าเชิญก๊อฟหมายว่า
เชิญก๊อฟมาเลย
ไม่กลัวเลย
อันนี้ฟื้นฟูอยู่ไหมครับ
ฟื้นฟูอยู่ครับ
ฟื้นฟูอยู่ครับอันนี้เอามาเดี๋ยว
หนึ่งตัวอย่าง
ไปอธิบาย เดี๋ยวไปบอกผมหน่อยว่านี่วันนี้ นี่ครับ แบตลูกค้าใช่ไหม
อันนี้แบบ
ชื่ออันนั้นโทษนะชื่อเล่นว่าอะไรนะ
ชื่อน้อยครับ
ชื่อน้อยครับช่างน้อยครับ
นี่
อันนี้ครับแบต
อันนี้แบตมือสอง
มือสองครับ
หลังฟื้นฟู
ไม่ร้อนเลยครับแบตดีครับ หลังฟื้นฟูใช่ไหม
หลังฟื้นฟู มากกว่าแบตใหม่บางยี่ห้อ
ครับ
680
680 cca ครับโอห์มอยู่ที่
เป็นไง โอ้ไม่ได้บอกอ่ะอันนี้
ผู้เกียรตินั่น
ใช่680 CA แบตใหม่บางลูกก็400-500
วันนี้อ่ะที่มาช่างน้อย
แล้วพวกนี้อ่ะ
อัน
แบตลูกค้าใช่ไหม
นี้ฟื้นฟูเสร็จแล้วอันนี้ไม่ใช่อันนี้เข้ามาชาร์จสีดำมาชาร์จ
อ๋อมาชาร์จ นี่กับฟื้นฟูราคาเดียวกันไหม
อ๋อไม่ใช่ครับ
แล้วราคาชาร์จทั่วไปเท่าไหร่ครับ
ชาร์จทั่วไปก็ลูกละ30 บาท
รู้30 บาท
ครับผม
และถ้าฟื้นฟู
อันนี้
ถ้าฟื้นฟูก็แอมละ10
โอ้
บาท
แอมละ10 บาทนะครับ
อันนี้ ใส่กับเครื่อง1,300 1,200ใช่ไหม
1,500ก็ยังได้อยู่ครับ
285 cca
1,500ยังเหลือเฟือ
ถ้าเครื่อง 1,500ต้องการแค่195 200 เอง
นี่ครับมีความรู้นะครับนี่ตาราง
นี่ 280
CCA ต่ำสุดที่ใช้ในการสตาร์ท รถนะครับนี่ก็จะมีเนี่ยมีสูตรอยู่นะครับ 0.13 คูณด้วย CC เครื่อง 2,500 ก็ดูเดียวเนี่ยครับ
คือ
ไม่มี <laughs> โอ้เดี๋ยวเลย
มาที่ร้าน
2,500 อยู่ด้วยครับ
เนี่ยกว่าจะขายได้เนี่ย
325 CCA ต้องอธิบาย
ต้องให้ลูกค้าได้ความรู้อย่างเช่นตัวนี้45แอมป์สักเครื่อง1,800ลงมาเครื่อง1,800ต้องการเท่าไหร่2 3 4 อันนี้มี375
2 3 4
375 นี่
พอไหมแค่นี้
สบายยังติดเลย
เครื่อง2,500ยังติดอ่ะ
ครับอันนี้แบตฟื้นฟูแล้วครับ
2,500 2,700ยังได้
แบบฟื้นฟูนะครับ
ครับผม
อันนี้ถ้าคิดเป็น45แอมป์ก็ถ้าคิดลูกค้าถ้า CCA ขนาดนี้คิดได้ไหม10 บาทต่อ CCA
ก็ได้ครับก็ได้ครับคิดได้
แอมป์ ก็คือ 450
ลูกนี้ก็450
คือ
450 บาท
ค่าซ่อม
นี่ เดี๋ยวเข้ามาในร้านกัน
ครับ
อธิบายลึกๆให้ฟัง
ไหนนะเอานี่ฮะนี่ฮะแบตนะร้านแบตครับเนี่ยแบต
คือ บางทีเนี่ย
หลายยี่ห้อเลยครับ
การพูดอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องกิเลสนะ
อ่า
สายผมเนี่ยถ้าไม่เปิดร้านผมไม่สนับสนุน
อ่า
เพราะมันเป็นเรียกว่า ไม่ใช่หลักสูตร
อ่า
ผมพูดให้ฟังนะไม่เคยพูดให้รายการไหนนะสมมุติอยากฟื้นฟูแบต ถอดลง
อืม
รถเขาจะกลับยังไง
เออ
ต้องให้เขายืมแบต
อ่า
ถอดเข้าถอดออกสองรอบนะพรุ่งนี้ฟื้นเสร็จ
เออ เออ
เอาของเราลงเอาของที่ฟื้นใส่4 รอบ
อืม
เก็บตังค์ฟื้นฟูแล้วถ้าเกิดรอบแรกเขาไม่มาล่ะแล้วโอกาสของคุณล่ะถ้าคุณรับฟื้นฟูอย่างเดียวแบตเละเทะแล้ว อ๋อฟื้นไม่ได้ แล้วพอคุณไม่มีงาน คุณก็พยายามทำไม่ได้ค่าไฟก็เสีย
อืม
ความรู้ก็ไม่มีใช่ไหมแบตแตกอ๋ออย่างนี้ไม่ต้องซ่อมหรอกครับมีครับ
เออ มี
มีแบตใหม่หรือมือสองนะ
แบตใหม่ครับ อ่า มือสองก็มี
และอย่าง คุณจะเอาแบตมือสองจากไหนมาถ้าคุณทำร้านมือสองอย่างเดียว
อ่า
ของเรานี่เปลี่ยนแบตปุ๊บได้มือสองลงมาแล้วลูกนั้นเอาฟื้นฟูไว้ขายมือสองเพราะฉะนั้น
ปึ๊บ อ่า เออขายมือสอง
เราก็มีทั้งแบตใหม่และแบตมือสอง
อ่า
การทำงานก็ง่ายกว่ากัน
เอาสมมติว่าฟื้นถามช่างหน่อยฟื้นไม่ได้จริงๆนี่ราคาตะกั่วนี่ขายได้ไหม
ก็ขายได้ครับเป็นซากแบตครับ
สมมติ เป็นซากแบตนะ
ครับ
ก็มีคนมารับซื้ออีก
ครับมีคนมารับซื้อครับ
พอจะโอ้โหนี่คือรวบรวมไว้เขาจะมารับเป็นเดือน
ใช่วันนี้ก็เพิ่งมารับไปครับรถซากนี่หมดแล้ว
ก็เรียกว่าไง
ฮะ
แบตเตอรี่ไม่บูดไม่เน่า
อ่า
ไม่เหมือนพวกอาหารการกิน
ใช่ครับเก็บได้ตลอด
เออครับนี่ฮะ
แต่อยู่ที่ราคาบางทีราคามันลงเก็บนานราคาลง
ได้สามต่อครับ
ก็
ครับ
ได้ไม่ได้นะลงแบต4 ลูกมาก่อน
อ่า
ใช่ครับ
อาชีพฟิล์มเลิกไปเลย
อ่า
ผมเริ่มจากลงแบตแค่4 ลูกครับ
ลงแบตแค่สี่ลูกจากติดฟิล์ม
ใช่ครับ จากติดฟิล์มครับ
แล้วมาดูทุกวันนี้
อ่า
200 กว่าลูก
นี่ครับกี่ลูกครับมีหลายยี่ห้อครับแบตดีๆอเมรอน
ของจริงนะ กล้าให้หมอไปโยกเลยว่าไม่ใช่กล่องเปล่าอ่ะไปโยกดูเลย
ก็มี ของเปล่าแน่ๆเลยเนี่ย
ไปโยกเลย
ไม่ใช่
อ่ะโยกเลยอ่ะ
เอาเดี๋ยว
เดี๋ยวต้องเตรียมกันเลยนะอ่ะ
เมื่อกี้ท้าให้ลองใช่ไหม
ครับผม
ปกตินะสี่ลูก
ครับ
มีแค่สี่ลูกเท่าไหร่
ใช่ครับ
เริ่มต้น
นอกนั้นกล่องเปล่า
เริ่มต้นมี 4 ลูก
จ้าดู
เดี๋ยวจะสุ่มดู
อ่ะ
อเมรอนเดี๋ยวอเมรอนแพงแพงกว่าเขาดิ
อ่ะตัวนี้แพงสุดครับ
กล่องเปล่าแน่นอน โอ้
แล้ว ผมเองยังถามเขาเลยนะ
ครับ
เฮ้ย คือบางคนบอกเฮ้ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวแบตกับโอ้โหก็เลย
โหเนี่ย
มันไม่ขายไม่ทัน และอย่างมันมีเรื่องลึกซึ้งพอเขาเจริญรุ่งเรืองเสร็จเขามีกำลังเมื่อสั่งเยอะเขาได้ยอดได้เป้านี่
โอ้โห
ทุกวันนี้จะไปเกาหลีแล้ว
เดือนมีนา
เดือนมีนาภรรยากับ
กับลูก
ลูก ไปเกาหลีเพราะอะไรเพราะทำยอดทำเป้าไง
ไหน อ๋อ ทำยอดให้เขาได้ วันนี้ไม่เชื่อนะไม่น่าเชื่อนะ
เจริญรุ่งเรือง
ใช่ครับ
เริ่มต้นจากสี่ลูก
4 ลูก
โอ้แล้วก็เครื่องฟื้นฟูอาจารย์
อีกหนึ่งที่เป็นความภูมิใจผมเลย แต่ว่า
เออ
กว่าจะมีวันนี้ ขาดไม่ได้ สัจจะคุณธรรมกตัญญู
ใช่ครับ
สัจจะคุณธรรมกตัญญูอันนี้เขาจ่ายค่าเครื่องใช่ไหม
เวลามาถึงนี่ พอเห็นผมลงรถนี่รีบวิ่งไปซื้อเบียร์เลย
เดี๋ยว
กตัญญู
เอาเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยอันนี้เดี๋ยวขอชมเครื่องรุ่นเก่าๆหน่อยครับ
เก่ามัน
อันนี้เป็นรุ่น อันนี้เป็นเครื่องฟื้นฟูเหมือนกันยังใช้งานอยู่นะ
ได้งานอยู่
ยังใช้งานได้อยู่นะครับ
จะถามอะไร
ครับ
จะ
ถามมา
ถามว่าอันนี้คือมันมีความเป็นมาอยู่เครื่องฟื้นฟูนะครับอันนี้เป็นรุ่นเก่าๆแต่ว่ายังใช้งานได้ดีอยู่นะครับยังใช้อยู่ครับ ก็คือมีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะ
ใช่ครับ
สำหรับร้านนี้
อันนี้ก็บุกเบิกอ่ะ ทำนานแล้ว
ผมเปิด นานนะครับกี่ปีไม่รู้เลย
2 ปีเข้าปีที่ 3
สอง 2 ปีกว่าครับ
2 ปีเอาถามจริง สมมติว่าผมมีเงินทุนอยู่สัก50,000 บาท
อ่า
เหลือ
เหลือครับ
เหลือไหม
ผมกู้เงินมาซื้อเครื่องอะครับเอาง่าย
กู้ไม่มีทางเด็ด
ไม่มีตังค์ตอนนั้นตังค์ไม่พอครับ
เอาถามจริงๆ6 เดือนนี้จะพอมีเงินหมุนทันไหม
ผมทันคือผมคืนทุนได้ตั้งแต่2-3 เดือนแรกแล้วครับ
ว้าว
ใช่ครับ
อยากรู้ลึกๆนะ
เออ
ผมถามเอง
ไอ้พูดจริงๆเผื่อคนที่ต้องการสมมติเขามีเงินก้อนหนึ่งจะอยากจะ
ครับ
ลาออกจากงานประจำอยู่กรุงเทพอยากจะไปอยู่บ้านนอกมีเงินอยู่สัก4-50,000
โอ้โหเหลือครับ
อาชีพนี้เนี่ยเป็นคำตอบได้ไหม
เลี้ยงตัวเองได้สบายเลยครับ
เออ
คืออย่ามองแต่กิเลส
เออ
นั่นคือกิเลส
ครับ
ผมเพิ่งกลับจากสกลนครอาจารย์ผมขอวันละลูกอยู่ได้ไหม
อ่า
ขอให้ได้วันละรับวันละลูกเนี่ย ที่สุโขทัย
1,000 กว่าบาทมาดูกัน
ไม่ถึง
ทุกวันนี้
ครับ
500นะ
รายได้
สุโขทัยอ่ะ
หลักแสน
เฮ้ยเดี๋ยว
ถ้าดูในเฟซ
เดือนละเป็นแสนครับ
กำไรนะกำไร
กำไรเหรอ
ที่นี่
จะตามไปดู
ให้เขาบอกเองอะประมาณเท่าไหร่
เอาเดี๋ยวขอเนี่ย
ที่นี่ไม่มีปัญหาเพราะที่นี่
บอกได้เดี๋ยว
ร้านรวงเขา
เสียภาษี
โอเคเดี๋ยว
จดทะเบียนอะไรถูกต้อง
เสียภาษีถูกต้อง
ไหนเสียภาษีถูกต้องแล้วเอา
เขามีโรงพยาบาล
โทษนะขอถามเผื่อคนที่ต้องการจะเริ่มอาชีพนี้ฟื้นฟูแบตเตอรี่ครับ เอารายได้ต่อเดือนพอเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียไหมครับ
พอสบายเลยครับ
พอจะบอกเป็นช่วงๆได้ไหม
เมียน้อยยังพอเลยอ่ะไม่ใช่
<laughs> จานนี้
คืออย่างนี้
เดือน
เอาประมาณเอากำไรนะประมาณนั้น
ช่วงแรกๆก็ได้อยู่ประมาณ2-3 หมื่นแล้วก็ขยับขึ้นมาเรื่อย40,000 50,000 60,000ตอนนี้ประมาณ70,000กว่าบาท
โอ
กำไรนะกำไรนะ
้กำไรนะครับกำไร
ไม่ได้เกี่ยวทุนนะ
นี่ฮะ
คืออย่างนี้ ผมเนี่ยไม่ได้ขายเครื่อง
ครับ
ผมพูดเสมอว่าผมขายอาชีพขายวิชา
ขายอาชีพครับ ขายวิชา
คือจะเปิดร้านอ้าวอาจารย์ผมจะซื้อแบตที่ไหนเรียนเสร็จมีปัญหามีกลุ่มมีอะไรให้ถามมีเพื่อนฝูง
มีกลุ่มลับให้ถาม
เพื่อนฝูงก็แบ่งงานกันตามส่งงานให้
ครับ
ผมเป็นตัวกลางเฮ้ยที่นั่นจะซ่อมแบตที่นี่อยากได้แบตมือสองแบตใหม่ก็ส่งงาน
อาจารย์เป็นศูนย์กลาง
อาชีพ
อาชีพครับไม่ใช่ว่าไปขายเครื่องทำไมเครื่องอาจารย์ตีแพงจัง
ไม่ใช่เครื่อง ไม่ใช่ขายอาชีพ
ก็ให้เปรียบเทียบอย่างนี้ว่าชายสี่บะหมี่เกี๊ยวหรือว่าแฟรนไชส์อะไรแต่หมายความว่าไม่ในทางที่ดีแหละคือว่าก็คือต้องมีแฟรนไชส์
ผมจะไปเอ่ยชื่อดิ
ใช่ครับ
ถูกป่ะ
อย่าไปเอ่ยชื่อไอ้บริษัทเขาอย่างผมเนี่ยชาบูเนี่ยผู้ที่กำลังจะเปลี่ยนงานสภาวะเศรษฐกิจทุกวันนี้หลายราย
เศรษฐกิจทุกวันนี้
อาจารย์ พอเนี่ยเงินก้อนสุดท้ายคุณลองคิดดูนะ เงินก้อนสุดท้ายของเขาเนี่ย ผมเนี่ย ความรับผิดชอบเขาอยู่บนหัวบนบ่าผมอะ
ใช่
เออ
ความหวัง
ต้องดัน คือผมไม่รับผิดชอบเยอะเยอะกว่าเลยเฮ้ยจารย์ผมไปเปิดเช่าร้านนะ
อืม
ค่าเช่า
อืม
ถ้าเขาอยู่ไม่ได้อะใช่ไหม
ใช่
ค่าลูกค่าเมีย วันครูที่ผ่านมานางย่อนแบตเตอรี่โพสต์หรือที่ไหนนะ อาจารย์ให้เสื้อผ้าอาจารย์ให้ข้าวให้น้ำมันก็หมายความว่าไอ้รายได้ที่เขาได้มา
อ่าอ่าอ่าเนี่ยเป็นอาชีพ
หรือแม้กระทั่งว่าไม่มีตังค์นะยังเจอกับผมได้เลย
เจอเลย
แล้วผมก็เจอเหมือนกันฮะ
เจอไง
เจอโดนโกงเจอโดนเบี้ยว
<laughs> เพราะความสงสาร
ทุกวันนี้เป็นแสนเพราะความสงสาร
เออเออยังตามเก็บไปไม่หมดเลยครับ ฮะ
คือ ถามไปเถอะอยากว่าเป็นไง ไม่รู้ว่าสัมภาษณ์ผมหรือสัมภาษณ์เขาเนี่ย
เอาเนี่ยคือโอเคแล้วครับสำหรับคนที่
ขออยากถามอะไร
อยากจะ หาอาชีพ
ใช่
เสริมหรือว่าเริ่มต้นใหม่ก็แล้วแต่อันนี้สำหรับช่างน้อย
ไม่ต้องเสริมหรอกเป็นอาชีพเริ่มต้นได้
เป็นหลัก
อาชีพหลักได้เลย
เลยเป็นหลักได้เลยใช่ครับ
ผมไม่ได้เสริมเลย
เพราะว่าผมเคยทำงานฟิล์มก่อนแล้วพอทีแรกผมกะขายแบตแค่เป็นเสริมเฉยๆขายไปขายมาผมว่าแบตไปได้ดีกว่าฟิล์มเยอะ
อืม
ใครที่คุยกับผมนะ
เป็นอาชีพที่มีไม่มีวันตาย
อยากหารายได้เสริมอยากทำเล่นๆผมบอกอ๋อไปเล่นที่อื่นดูก่อนผม
ยากครับ
อืม
ใช้คำนี้เลยเพราะผมนี่คืออาชีพหลัก
อาชีพหลักครับอาชีพหลัก
อาชีพหลัก
ทำเล่นๆเพราะ
คือ
ผมไม่ได้ขายอย่างเดียวไงเฮ้ยไหนดูเรื่องทำเลเป็นยังไงส่งมาค่าเช่าเท่าไหร่ไปรอดไหม
อ่าใช่
ไม่ได้ขายเครื่องโอ้โหอย่างนี้อย่าเฮ้ยอย่างนี้ถูกเฮ้ยทำเลอย่างนี้ไม่ดีว่ะป่าช้าเลย
ใช่
อืม
เฮ้ยข้างระยะนั้นมีร้านแบตไหม มีคำพูดแบตใหม่ซื้อที่ไหนก็ได้แต่
ใช่
อ่า
แบตมือสองนี่ดี
อ่า
สิ่งที่เราสู้เขาได้คือมือสอง
คือมือสองครับ
อ่า
แล้วแบตเนี่ยถ้ารถแบตเสียเนี่ยยังไงเขาต้องเปลี่ยนอาจารย์เขารอไม่ได้หรอกยังไงเขา
อ่า ใช่ใช่
อีกช่องทางหนึ่งในความเจริญรุ่งเรืองคือ
ต้องเปลี่ยน
มีเพื่อนมีฝูงมี
โซเชียล
ใช้เป็นประโยชน์ใช่ไหม
อืม
Facebook อะไรพวกเนี้ย 30% ของงานอยู่หน้าร้านอีก
อยู่ที่หน้า
70% อยู่ตรงนี้
วันนี้สามลูกข้างนอกหมดเลยยังไม่ได้หน้าร้านเลย
เออส่งนะส่งข้างนอกส่งเคอรี่ส่งเลยอะไรได้ไหม
ไปเปลี่ยนถึงที่ครับไปเปลี่ยนถึงบ้านครับ
ไปเปลี่ยนถึงที่ก็ได้ไปเปลี่ยน
ต้อง
ราคาหน้า
ถึงบ้าน
แบบนั้นต้องแบบนั้น
ร้านใช่ครับ
อันนี้นะอยู่ นี่เขาเรียกอะไรอำเภอ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองเลยนะ
ตลาดศรีบัวบาน
เอาใหม่ด้วยร้านเผื่อใครจะมานะครับร้าน
ฝากร้านเลย
พนัสวิน
ใช่ครับ
เบอร์โทร
อยู่ที่
อยู่ที่
อำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ตลาดศรี
ตลาดศรีบัวบานตัวเมืองสุพรรณครับ
ตลาดเลยนะ
ตลาดศรีบัวบานครับ
สี่บัวบาน
สีบัวบาน
สีบัวบาน
ใช่ครับ
นี่ฮะเดี๋ยวจะให้ดู
นี่รถแวนรถแวน
รถแว้น
เนี่ยครับเบอร์โทรที่รถมีครับ
นี่ด้านหลังนี่
เดี๋ยวให้ดูอันนี้ก่อน นี่ครับตลาด สีบัวบาน ร้านมนัสวินครับเนี่ย มีเบอร์โทรครับเบอร์โทรอยู่ข้างหลังรถนี่รถ
นี่ไงรถแวนเขาอยู่
เบอร์โทร
รถส่งแบตครับ
รถส่งแบตนะครับ ส่งสาวได้ไหม ไม่ได้ <laughs> เอาทิ้งท้ายหน่อย
นะ อยากจะทิ้งท้ายไว้หน่อยนะ สิ่งที่สำคัญนะ คุณจะซื้ออะไรก็แล้วแต่ไอ้ของอย่างเงี้ยมันไม่ใช่อุปกรณ์ไฟฟ้าทีวีตู้เย็นคุณซื้อมาใช้ใช่ไหมคุณซื้ออาชีพ อย่างผมเนี่ย ผมไปสอนถึงที่นะ
อืม
ผมไม่ไปคุณมา คุณต้องมาหาผมการเรียนการสอน ต้องมีของจริงอย่างมานี่ไม่ได้สอนแต่เรื่องซ่อมแบต
อืม
สอนเรื่องการค้าการขายการพูดการจา การประกอบอาชีพลูกค้าเข้ามาพูดจาไงแล้วดูต้นฉบับดูของจริงที่เขาทำที่ประสบความสำเร็จ
อืมอืม
อย่าง เยอะแยะ พูดเลยมันเป็นภาษากลางซื้อ Lazada ถาม Lazada ได้ไหม ซื้อ Lazada แต่ถามผม
อืม อืม
แปลกไหมเคยเจออยู่อาจารย์
ซื้อลาซาด้ามาเครื่อง 2-3 พันเลยนะ <laughs> แล้วจะมาฟื้นฟูแบตเตอรี่อย่างเงี้ยเครื่องเขาเนี่ย
อาจารย์ครับทำไมฟื้นไม่ขึ้นครับซื้อลาซาด้ามาครับ
เครื่องเขาราคาหลักหมื่นนะครับ
ถาม Lazada ครับ
นี่ฮะเครื่องฟื้นฟูแบตเตอรี่นะครับเนี่ย
งั้น ต้องเรียนจริง
โรงเรียนจริงมาเรียนครับถ้าสนใจก็คือต้องมาเรียนนะครับ
ทำงานจริง
อ้าว
เครื่องไม่เคยว่าง
เอางี้ผมจะให้สรุปรายได้มาจากเมื่อกี้เห็นว่ารายได้มาจาก3ทางนะ ผมจะสรุปถูกเปล่านะ1คือขายแบตใหม่
ใช่ครับ ขายแบตใหม่ แบตมือสอง
2 แบตมือ2คือฟื้นฟูด้วยเครื่องนี่แหละ
ใช่ครับ
3ขายเป็นซากแบต
ขายเป็นซากแบตใช่ครับ
ผมสรุปอย่างนี้ถูกต้องไหม
ใช่ ถูกต้องครับ
นะใครต้องการครับอาชีพครับอาชีพใหม่ที่ไม่มีวันจะตายจากโลกใบนี้ได้เลย
โอ้ใหม่อะไรก็ทำมาเป็น10 ปีแล้วฮะแต่ไปไม่รอดฮะ
อาชีพ <laughs> สนใจนะมาดูงานได้เลยนะครับนี่ฮะ
ใช่ครับมาดูงานได้เลยไม่มีห่วงครับมาดูได้เลย
มา ดู ทั้งติแบตเตอรี่หรือติดต่อ ช่างน้อยก็ได้
ครับ
หรือว่าผมก็ได้นะครับ วันนี้ขอบคุณอาจารย์ติและช่างน้อยมากนะคร
ยินดีครับ
ับครับสวัสดีครับ
ครับ